พอได้ได้สักสิบนาทีสาวนุ้ยก็จะตัดวิดีโอนะคะเพื่อสร้างวิดีโอเคสวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งเพจแม่กระเทยแล้วก็เพจช่อง YouTube ศักดินาเสื้อแดงนะคะแล้วก็ฝากเพจของสาวนุ้ยไว้ด้วยนะคะ สาวนุ้ยไลฟ์สดนะคะพิมพ์คำว่าเข้าทาง YouTube นะคะยูทูบเบอร์แล้วก็พิมพ์ว่าสาวนุ้ยไลฟ์สดนะคะสาวนุ้ยเว้นวรรคนะคะแล้วก็ไลฟ์สดยิงหลบยิง นะคะ พิมพ์แบบนี้นะคะและจะขึ้นเป็นรูปของสาวนุ้ยนะคะบางทีบางท่านที่ยังไม่นี่ก็สังเกตนะคะเป็นเสื้อแดงนะคะเป็นเสื้อแดงแยกเขี้ยวนะคะเตรียมตัวกัดเลยนะคะเตรียมตัวกัดนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมสาวนุ้ยก็ไม่ได้นี่อะไรนะคะ <laughs> เผลอไม่ได้นะคะสาวนุ้ยนะคะเห็นซอกคอไม่ได้นะคะยิ่งซอกคอตำรวจด้วยนะคะกัดเลยนะคะ นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ <laughs> ช่วยเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวขอยกกล้องขึ้นอีกนะคะเพราะว่ามันต่ำนะคะจะยืนด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เนี่ยนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ เราก็ดูกันนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีน้องไม้นะคะทักทายน้องไม้ด้วยนะคะ อืม สวัสดีนะคะน้องมายนะคะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย คุณ ทักทายนะคะ ทักทายน้องไมค์แคทนะคะ แล้วก็ทักทายคุณพี่สะเทือนด้วยนะคะ สะเทือนสนั่นหวั่นไหวนะคะ แล้วก็คุณพี่ระดานะคะ คุณพระพิทักษ์ด้วยนมัสการนะคะ ถ้าเป็นพระนะคะสาวนุ้ยนมัสการนะคะ แล้วก็ หลายๆท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาหาสาวนุ้ยนะคะ คุณพี่ ใช่คุณพี่ณภัสสรหรือเปล่า ค่ะ ยังไงสาวนุ้ยก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คุณ คุณพี่สมชัย คุณพี่จิรวัฒน์ลูกเพจ รอละ นะคะ คุณพี่จันทิมาด้วยนะคะ คุณฟ้าลงมาเท่ากัน คุณพี่สุรศักดิ์ น้องยู คุณคนรักหมานะคะ คุณพี่คนรักหมา แล้วก็คุณพี่โพนะคะ แล้วก็คุณผู้กองด้วยนะคะ แล้วก็ด้านแม่กระเทยนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ รักนะ อ๋อ คุณแอนนะคะ แอนอะไรเอ่ย แอนฟรีนเหรอคะ <laughs> นะคะ แล้วก็คุณพี่ยมบาล คุณพี่ปัทมาพรนะคะ ฟังคุณทุกวันกดให้แล้วสองเพจ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ปัทมาขา ยังไงก็สละเวลาเข้าไปช่องยูเข้า YouTube อีกทีนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าสาวนุ้ยนะคะ เว้นไลฟ์สดนะคะ ช่วยกดติดตามให้สาวนุ้ยด้วยนะคะ สาวนุ้ยกำลังตั้งตั้งช่องใหม่นะคะ ตั้งช่องใหม่ เพื่อจะเป็นช่องสำรองให้กับคุณลุงนะคะ ตอนนี้กำลังหายอดติดตามอยู่ประมาณร้อยหนึ่งท่านนะคะ ยังไม่ถึงพันนะคะ พอร้อยหนึ่งท่านเสร็จสาวนุ้ยก็จะสามารถไลฟ์สดได้เลยนะคะ <laughs> ขอบคุณที่รักสาวนุ้ยนะคะ อย่าลืมฝากทุกท่านด้วยนะคะ ฝากทุกท่านด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ร่วมสมทบ ทุนนะคะ ร่วมสมทบทุนเป็นสะพานบุญกับเพจคุณแม่เล็กนะคะ เพจคุณแม่เล็กนะคะ ทางธนาคารกสิกรไทยนะคะ แปดหกสาม สองหนึ่งสอง สี่หนึ่งเจ็ดสอง นะคะ แปดหกสาม นะคะ แปดหกสาม สองหนึ่งสอง สี่หนึ่งเจ็ดสอง ชื่อคุณสถิตนะคะ คุณสถิตนะคะ ยังไงก็ร่วมบุญนะคะ เป็นสะพานบุญนะคะ ช่วยทำโรงบุญกันนะคะ อย่างน้อยๆก็มีคนตกงานอีกหลายๆคนน่ะนะคะ ทั้งคนที่ไม่มีบ้านมีช่องอยู่ด้วยนะคะ สาวนุ้ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามสาวนุ้ยนะคะ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากทางช่องของสาวนุ้ยอีกช่องหนึ่งนะคะ สาวนุ้ยเว้นวรรคไลฟ์สดนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ที่น่ารักค่ะ น่ารักไปแอบนะคะ เห็นซอกคอตำรวจไม่ได้นะคะ สาวนุ้ยจะกัดนะคะ เห็นเขี้ยวมันเลยนะคะ เขี้ยวงอกนะคะ <laughs> นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม สวัสดีคุณพี่ชาตินะคะ ทักทายคุณพี่ชาตินะคะ นะคะ สาวนุ้ยพยายามเอาวิดีโออัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะลงลงเพจนะคะ เพื่อจะลงเพจให้มีให้ เอฟ ซี ได้ไอ้นี่นะคะ ได้เข้าไปดูนะคะ ดูวิดีโอนะคะ ดูลงเพจให้เข้าไปดูนะก่อนนะคะ และอย่าลืมนะคะเข้าไปชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ นะคะ กดติดตามก่อนก็ได้ค่ะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้สาวนุ้ยด้วยนะคะ